สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้า อำเภอภูเวียงนะจ้ามื้อนี้เป็นเสาร์วันที่3เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2568จ้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะหัวตาพามาฮอดมาถึงจ้าพี่น้องมาเลาะไปนำกันเนาะว่า ตลาดนัดเช้าภูเวียงนี่เพิ่นสิได้หยังมาขายแหน่ เข้ามากับร้านแรกเฮาก็เป็นพวกผักเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิขายหมากหุ่งข้าวโพด ฟักผักบุ้งโอ้อันนี้ผักขั้นจองจ้าพี่น้อง ผักขั้นจอง อันนี้ผักขั้นจองจ้าพูน่ะ งามคัก ผักขั้นจองมาจ้าบาทนี่ไหมค่ะ10 บาทเท่านั้นจ้าสามมัด20บ่ สามมัด20 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องมื้อนี้มัดใหญ่ๆอันนี้ต้นเขาเอามาขายพร้อมบ่ อันนี้ต้นเพิ่นเอามาขายพร้อมแล้วจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้ต้นเพิ่นไปปลูกเนาะเพิ่นก็เอามาขายให้พร้อม เพิ่นขายเป็นถุงถุงใหญ่จ้าพี่น้องเป็นถุงใหญ่เลย หันสำหรับผู้ใดสนใจอยากเอาต้นเพิ่นไปขยายหรือว่าไปปลูกไปเพาะพันธุ์ได้จ้าเพิ่นสิขายอาหารอีสานบ้านเฮาได้จ้าส่วนมากสิเป็นผัก อันนี้ก็ปลา อันนี้ก็เป็นผักไส้ผักไส้ไงจ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศไอ้น้ำส่องสาวสอนผ้าร้อนเนาะจ้าเนาะ ส่วนทางนี้สาวสอนบ่เคยพาพี่น้องมาเลาะจักเทื่อเด้ อันนี้เพิ่นสิขายต้นไม้จ้า ต้นไม้เนาะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ต้นไม้ มีหลายต้นหลายแนวจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นผักขามะเขือเครือมะเขือเบี้ยบักฮุ่งมีหมดเด้อจ้าพุ่นฟังทางพุ่น ตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องรอกับเป็นเวลาอีก4 โมงเช้าแล้วจ้าเกือบจะ4 โมงเช้าแล้วเนาะเหลืออีกบ่กี่นาทีจ้าพี่น้อง บักฮุ่งแม่กำลังเรียกเบี้ยบักฮุ่ง บ่รู้ว่าเราขายเบี้ยละจักบาทเบี้ยละจักบาทจ้าแม่ค่ะ10 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องเบี้ยบักฮุ่งฮอลแลนด์เนาะข้างนี้ก็สิเป็นพริก จินดาจ้านี่พริกจินดาต้น10 บาทคือกันแม่นบ่จ้า10 บาทคือกันจ้าพี่น้องเราขายต้นละ10 บาทเนาะกับพ่อฟังอยู่เด้กะบ่แพงปานใดเนาะสำหรับหน้าฝนจังซี่เนาะเขาเจ้าสิซื้อพวกเบี้ยผักเบี้ยหยังไปปลูกนะจ้าพี่น้อง สาวสอนสิพาพี่น้องรอเข้าไปด้านในนะจ้าเนาะไปเบิ่งไปรอนำกันเลยว่า เพิ่นสิได้หยังมาขายเนี่ยทางด้านในน่ะ
แล้วไปทางไหนบุน่ะ
เขาแข็งแรงคนนี้เลยบาท
อันนี้ขายหมวก เพิ่นขายหมวกจ้าใบละ20 บาท อันนี้ฟอยดามละ35 บาท3 ด้าม 100จ้า35 บาท3 ด้าม 100 นี่ยังนี่แห
วัดบ่เปียงนะ
แหจ้าพี่น้อง
เพื่อความถูกต้อง
แห พ่อเพิ่นสานแหมาขาย
เพื่อความมั่นใจ
มี7 ศอก
7-8 ศอก
7 ศอก8 ศอกมีหมดเด้อจ้าพี่น้อง
วัด
เพิ่นสานเองจ้านั่นเจ้าของนั่น สำหรับผู้ใดมัก7 ศอก8 ศอกก็มี
พอเขากว้างแล้วเพิ่นเนี่ย
<laughs> อีพ่อสานเองติพ่อสานเองบ่มีจักศอกแน่นี่พ่อ มีจักศอกแน่
ชื่อว่าจังได๋บอก
แหเฮา
7 8 9ครับ
มี7 ศอก8 ศอก9 ศอกเด้อจ้าพี่น้องหันผู้ใดสนใจมาอุดหนุนพ่อเราได้เด้อจ้าอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงเด้อจ้าอีพ่อเสนอเด้อจ้าพี่น้องเราสานเองเด้อแต่ว่าเฮาไปใส่ลูกเองแม่นบ่พ่อ เฮาไปใส่ลูกเองเด้อจ้าพี่น้อง อีพ่อเป็นผู้สานแม่นตึกเองพ่อไม่ <laughs> อ้ายเพิ่นกำลังเลือก ตาสีเส้นนี่น้ำอ้ายเพิ่น
สีเส้นครับ
สีสุ่มแม่นบ่ผู้เอิ้น
ครับอันนี้อันพระเจ้าย้อมเปียกไหมสิพ่อเนี่ย
อันนี้เพิ่นย้อมหยังพ่อ
พ่อย้อมเปียกดูหยัง
ครับ
เปียกดูจ้าพี่น้องเพิ่นย้อมเปียกดูธรรมชาติของเองเด้อนี่สีเส้นแม่นบ่อ้ายเพิ่นกำลังเรียกนี่จ้านี่งามพอดีเลยเฮาไปใส่โซเองแม่นบ่สำหรับผู้ใดที่บ่อยากตึกน้ำเลิกหรือว่าน้ำตื้นเกินไปหน่อยเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
จ้า
อันนั้นตึกน้ำตื้นได้บ่
มันก็สิได้เป็นปลากสิปลาตายน้ำตื้น
<laughs> เอออ่อนว่าหัวมวนนะจ้าขอบคุณหลายๆได้เด้อ
น้ำตื้นน้ำลงก็ได้
<laughs> บอกนัวหัวมวนนะจ้าพี่น้องอู้อันนี้ผักบานๆเมืองเนี่ย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักอีหยังก็คือแม่เหือผักน้ำจ้าพี่น้องมาละจักบาทนี่10 บาทเท่านั้นจ้าอันนี้เป็นใบโหระพาเนาะผักไอ้บานๆเฮาละจ้านี่ก็เป็นหมากไส้ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกับ10 บาทคือกันแม่นบ่ค่ะกระเจี๊ยบกับ10 บาทคือกันนะจ้าพี่น้องหรือว่าจะเป็นบักบวบมาใหม่ๆเลยเป็นตะสะออนเนาะเป็นตะลวกแซ่บให้ฮะ ร้านต้นไม้ติพ่อ เดี๋ยวสาวสอนสิพาพี่น้องรอออกไปร้านต้นไม้แล้วจ้าพี่น้อง พ่อแล้วว่าไปไล่ร้านต้นไม้ให้จะข้าวเนี่ย อู้คนหลายอีหลีเนาะ เดี๋ยวขามทางกันควายแล้วจ้าพี่น้อง มี FC เพิ่นบอกว่าไปไล่ร้านต้นไม้ให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นพ่อค้าขายต้นไม้จ้าพี่น้อง ไปเบิ่งราคาต้นไม้เนาะพ่อเนาะ อู้ พ่อเพิ่นจะให้มาสาวสอนพ่อรอมาเลยล่ะจ้าพี่น้องมีเบี้ยบักพริกเบี้ยมะเขือเขือก็มีนะจ้าพี่น้องมีหมากล่องกองหมากละมุดมีทุกอย่างทุกแนวนะจ้าลิ้นจี่จักรพรรดิก็มีขนุนก็มี มีหลายแนวล่องกองก็มีคือกันจ้าบักม่วงก็มีจ้าพี่น้องมะยมชิดมีหมดเด้อนี่ หันผู้ใดสนใจก็มาอุดหนุนพ่อเราได้อยู่ตลาดนัดเช้าภูเวียงนะจ้าหรือว่าผู้ใดสนใจอยากมีหน้าร้านบ่พ่อ หน้าร้านนี้พ่อห้าเทียเพิ่นอยากได้เอาไปค้าไปขายบอกเบอร์โทรเพิ่นเลย
โอ้ยนร้านตลาดต้นไม้บ้านฟางตรงกลางเป็น
ตลาดต้นไม้ได้อจ้าพี่น้องฝากบ้านหยังก็พอ
บ้านตรงกลาง
บ้านดงกลางไปได้อจ้าพี่น้องอำเภอภูเวียงฮะเนาะ
เนี่ย
จังหวัดขอนแก่นอีพ่อซื้อว่าหยังฮะ
ชื่อว่าอนุสรณ์
อีพ่ออนุสรณ์นะจ้าพี่น้องหันผู้ใดอยากได้ตามนั่นเด้อเข้าไปในบ้านอีพ่อเราเลยเด้อแล้วเสียเป็นสวน
เป็นสวน
สวนมีทุกอย่างเลยเด้อจ้านี่จังเบี้ยบักเขียบักพิงสิเฮาขายจ้าบาทนี่พ่อ
10 บาทจ้าถุงละ
ป้าต้นละ10 บาทจ้าพี่น้องเบิ่งนี่งามงามเบี้ยบักพริกเนาะต้นละ10 บาทจังซี่กับผักอีตูนี่อีตูก็10 บาทคือกันติพ่ออันนั้นก็เบี้ยบักฮุ่งเบี้ยบักฮุ่งคือกันจ้าบักฮุ่งดำเนินบ่ดำเนินหรือว่าบักฮุ่งฮอลแลนด์มีหมดจ้าพี่น้องฟังทางพุ่น สิเป็นต้นทุเรียนก็มีหันผู้ใดอยากได้ต้นทุเรียนเนาะหรือว่าผู้ใดบ่อยากเข้าไปหน้าสวนเล่าให้มาอุดหนุนอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงนะจ้าพี่น้องทุกวันที่3แล้วก็วันที่
12
12จ้าร้านนี้พ่อเขามาติดถนนเห็นเลยน้ำหายมันพอเด้อ แล้วสิทายเจ้าของร้านให้อีพ่อกับอีแม่เรารถได้พ่อห้าเทียมมาจาก FC สองสาวสอนพาเลาะรถได้นะจ้าพี่น้องหันเอาหลายอีพ่อแล้วมีส่วนลดให้เด้อ มาติดต่ออ้ายเล่าก็ได้เนาะมีส่งมีบริการส่งพร้อมมันไผซื้อหลายน้อยเนาะ
แมนครับผม
บักเขือเครือ หรือว่าผู้ใดอยากได้แบบไปปลูกใส่กับเห็ดละโงกเนาะต้นยางนาเพิ่นเอิ้นจ้านี่หันผู้ใดอยากไอ้ปลูกเนาะใส่น้ำเสื้อหัวไอ้เห็ดละโงกแล้วแม่นบ่อ้าย
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องต้นละจักบาทเนี่ย
20 บาท
20 บาทจ้าพี่น้อง20 บาทเด้อสำหรับผู้ใดอยากได้เอาไปปลูกกินเห็ดละโงกเนาะให้มันออกคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเด้อขายดีๆเด้อจ้าขายดีๆจ้า